ครับเช้ามื้อหนึ่งหลังจากที่ ออกจากโรงแรม นาริตะพวกเราก็มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือ เพื่อที่จะไปเมือง Nikko Japan Nikko จังหวัดโทซิงินะครับ ระหว่างทางก็ รถไปจอดเทื่อเดียวอยู่ที่ จะเอิ้นว่าหยังเป็นศูนย์พักรถพักคนสักแห่งหนึ่งครับ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก หลายอย่าง ครับ ที่ถ่ายเบิ่งชัดๆก็คือ เขาสนใจสิ่งแวดล้อมนะครับมีถัง รีไซเคิลถังขยะรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อ มีที่จอดรถ มีที่เติมน้ำมันหรือเติมเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยนะ สังเกตได้ว่า ถ้ารถจะจอดโดยที่ รถเติมเชื้อเพลิงเติมน้ำมันสิจอดอยู่ด้านหน้าเป็นลานจอดรถ นะครับ แต่ว่าถ้าจะเติมน้ำมันนี่ หรือเชื้อเพลิงจะต้องอ้อมไปด้านหลังลานสะดวกซื้อ ซึ่งเป็นลานอยู่ทางด้านหลังต่างหากบ่คือประเทศไทยประเทศของเฮานี่เนาะก็จะมีปั๊มน้ำมัน บ่อนเติมเชื้อเพลิงอยู่ข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นที่ ว่า พักผ่อนหรือว่า ซื้อสิ่งซื้อของนะครับในร้านสะดวกซื้อหรือเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับ ดูแล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ จัดระเบียบดีญี่ปุ่นจัดระเบียบดี ร้านสะดวกซื้อบ่รู้ว่าชื่อว่าจั่งใดเนาะ เราก็บ่เข้าใจเพราะว่าเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นก็เลยอ่านบ่ได้นะครับ ที่จอดรถมอไซค์ก็บอกไว้ครับมีป้ายบอกชัดเจน ครับอันนั้นก็ไป เติม ที่จอดรถชั่วคราวประมาณนี้แหละบ่เข้าใจนะครับ หลังจากที่เราจอดพักผ่อนตรงนี้แล้วนะครับเข้าห้องน้ำห้องท่า ซื้อสิ่งซื้อของเนาะที่จำเป็นในการที่จะกินบนรถเราก็ออกเดินทางนะครับ ผมก็พยายามเก็บภาพข้างทางนะครับ ว่ามีหยังแหน่นะครับต้นไม้ภูเขา หรือเห็นหยังแปลกๆก็พยายามเก็บไว้แต่ว่าเนื่องจากว่ารถขึ้นเขานี่จากจุดนี้สิไปหา น้ำตก เคงอนไปถึงภูเขานันไต ไปถึงทะเลสาบ ชูเซนจินี่ ระยะทางประมาณ15กิโลเมตรแต่ว่าจะมีโค้งหักศอกอยู่ประมาณ42โค้งนะครับ ซึ่งตรงนี้รถมันก็จะเวียงไปเวียงมานะครับส่วนมากแล้วภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพ ภูเขาเป็นภาพต้นไม้นะครับให้เราได้เบิ่ง นานๆเทื่อก็จะถ่ายรถที่สวนทางมา ครับใช้เวลาก็พอสมควร ก็ดูดีครับสองข้างทางบางเทื่อภาพที่ได้กับตาที่เราเห็นนี่อาจจะ บ่ตรงกันปานใดอันนี้ก็เริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้ จุดที่เป็นจุดท่องเที่ยวที่เป็น ทะเลสาบมาที่เป็นภูเขาไฟและเป็นน้ำตกก็ใกล้เข้ามาแล้ว เริ่มจะเห็นแวบๆนะครับเป็น ชุมชนเป็นเมืองนะครับ อันนี้ก็รถที่สวนมา ก็ เมืองญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่นก็เป็นเมืองที่เป็นประเทศที่ น่าเที่ยวประเทศหนึ่งเข้ามาดูอิหยังมันเป็นค่อนข้างจะลงตัวนะครับ ความมีระเบียบวินัยนี่ค่อนข้างจะสูง อันนี้จวนจะถึงจุดที่เราจะต้องจอดรถไปที่ทะเลสาบ ชูเซนจินะครับซึ่งด้านหลังทะเลสาบก็จะเป็นภูเขานะครับ ภูเขา นันไตอิชังนะครับ รถติดครับช่วงนี้รถติดเห็นรถติดหลาย เราจะเข้าเมืองแล้วถนนก็บ่ได้กว้างถนนก็แค่เป็น2เลนนะครับเพราะถนนขึ้นเขาเป็น2เลนอันนี้ เคยเห็น ตัวเมืองหรือว่าเป็นตำบลบ่นี่แหละครับที่ทะเลสาบที่น้ำตกอยู่นี่นะครับ มีที่พักที่กำลังก่อสร้างก็มีในสุดก็มาถึงแล้วครับ นี่คือทะเลสาบ ทะเลสาบชูเซนจินะครับ ทาง ขวามือของภาพก็จะเป็นภูเขานันไต อันนี้ก็เป็นลานจอดรถจอดรถแล้วพวกเราก็สิเดินไป ครับ ถ่ายรูปกันก็เป็นอันว่าถึงแล้วนะครับถึง ทะเลสาบชูเซนจิภูเขานันไตอิซังและน้ำตกเคงอน ครับ สวัสดีครับ